คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่รุนแรง ทุกคนควรรับชมด้วยความบันเทิง และคลิปนี้มีเสียงดังนะครับ
พูดมีเหตุผลไหม
ไม่มี
เอาไอ้สัส
อืม
<laughs> เอาไปตัก
กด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 
เสียงเหมือนกบเลย
ไอ้เหี้ยดิหยุดเอากูไปเปรียบเทียบกับ สัตว์แถวบ้านกูได้แล้ว
เอ้ยแต่กูนะนิกนะอย่าหาว่านาสอน
มหาวนาสอน มึงฟังกูนะ
<laughs>
ไม่ไหวว่ะ
อย่าหาว่านาสอน
อย่าฟังนาสอน
เอ๊ะรู้อะไรไหม
ว่า
ไม่รู้
นะครับผมมีเรื่องจะปรึกษานะ
มีอะไรว่ามา
คือควยผมเล็กต้องทำยังไงครับ
มึงฟังกูนะชิน อ่านเรื่องคุยเลย
ไอ้ชาสหมา พวกฟังให้ดีเหี้ย
เออ
เอาข้อมูลกูไปขายมันจะทักสมัครไอ้เหี้ย ให้ฟรีเขายังโกรธเลยอะกูบอกเลยเอาข้อมูลกูไป
มึงฟังกูนะชิน
ห้าโบห้าโบ เฮ้ยเดเลเดเลเดเล
เอ้ย
นั่นไงนั่นไง
เอ้ย มึงฟังกูนะชิน
มึงฟังกูนะกูไม่มีประตูแล้วกูเดินติด
แล้วมึงโดนตบ
ไปไปไปนั่นเด็ก ไอเด็กไอเด็กไปไอเด็ก
ไอ้เด็ก
โอ้ยเฮียไม่เอากูเลยนี่หว่า
สวัสดีครับผมไมเมกเด็กนะครับ
นี่ครับผมมาเน่ๆนะครับ
ปั่นเองปั่นเอง
มันเอากูอีกแล้วครับ
เอากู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 
วนออกขี่ออกขี่ออกเครื่องเดี๋ยวไปไอ้ปั่นเครื่อง
ไปเลยน้องไปไกลๆตีน ไอ้น้องไอ้น้อง
เออ ไปรับช่วงต่อดิ ย่อย่อเออ
ไอ้น้องไปเอามันเลย เฮ้ยเราโคตรเป็นทีมอ่ะเราโคตรทีมเวิร์ก
ที่อยู่ในมือมันจะซิกก็ธรรมดามันจะซิกก็ธรรมดามันจะซิกก็ไตยาเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูทำไมกูไม่กระโดดเร็ววะไอ้ควยเอ้ย
ฮิวกันฮิวกัน
เครื่องก่อน มีระเบิด
เพื่อนอุตส่าห์ทำโบน
รับรองว่ามันซ้ำกูแน่ครับ
เฮ้ยมีคำสาปมันมีคำสาปมันมีคำสาปปั่นตรงเครื่องบูนี่เสร็จแล้วน่าจะง่ายอยู่
กูอยู่หลังมึงอ่ะ กูอยู่หลังมึงอ่ะ
เออมึงมาฮิวกูดิชิน เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
ไอชินกูอยู่อนุบาลเนี่ยลงมาข้างล่างดิ
อยู่ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ยกูเห็นมึงอยู่เนี่ย
กูอยู่ในห้อง
มา
เอา
เลย
แล้วจะตะคอกเพื่อนทำไมเพื่อนไม่รู้แล้วใครโทรมาครับเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ถ้าไม่รอดนะกูไม่ลงเนี่ย
เอาเอาช่วยกัน What
What the fuck
โมชิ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 มันมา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 ไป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 
กวยบังหลังกูบังหลังกู บังหลังกูโอ้ยอย่าข้ามกูจะข้ามเว้ย
อย่าหาว่านาจู
อย่าหาว่านะสอน
กูจะใช้สปินเบิร์ดมันจะเอากูน่ะมันเอากูเลยชิน คุยแล้วกูตาย แล้วกูตายชินแล้วกูตาย ไอ้ควาย สู้หน่อยงุดหงิด
อะไรวะ ไม่ได้
โอ้ยเฮียแล้วมันซ้ำกูเลยไง
ไอ้โดน
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็กลับมาซ้ำกูมันอยากได้กูไง
อะไรมึงมีเกาะมึงมีเกาะไป
ควายมันกลับมาซ้ำกูแล้วเนี่ย
มึงมีเกาะ
ไอ้เฮีย โอ้ยมันกลับมาซ้ำกูโอ้ย
สลันมาเดี๋ยวรับส่วงต่อ กูเสียสละให้สลัน
โอ้ย thank you มากเลย
ไปแบบ ทีเดียว
ขอบคุณนะจักกี้
ทีเดียว แค่เฟสเดียวกูเสียสละให้น้าได้
ขอบคุณนะจักกี้ขอบคุณมากๆจักกี้
มันมา
มาช่วยกูด้วยไอ้
เราโคตรขอบคุณนายเลยอ่ะ ไม่มีคำไหน จะบอกนอกจาก คำว่าขอบคุณว่ะ อีหลี
ขอบคุณครับคุณครู
เออ
หลุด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 
skill ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดาไม่ใช่ซิกธรรมดา
อ๋อคำสาปเฮียนี่ นั่นไง
แฟชั่นอากาศหนาว
มาดูนะครับมันจะเลือกใครมันต้องเลือกชินอยู่แล้วครับผม นี่ไงเอากูไงไอสัตว์ เฮีย น่าหนีไหมล่ะมึงอ่ะ น่าหนีไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วสลัน
ไอ้เหี้ย
มาทางนั้นแหละมาทางนั้นแหละทำถูกแล้ว มาดิเฮียมาดิเฮียมาดิเฮียเอา
ไม่หน่อย
มาโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
มาหิวให้หน่อย เออจักกี้หันหลัง
สลันอยู่ไหนเอาอยู่นู่นนะไม่รู้
<laughs> ไม่ได้จะข้อนะโอ้จักกี้ จักกี้
เออดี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  Mister Body Block ไปไปไปไกลๆตีนมึงอะ
ชิบหายแล้วจักกี้
ไหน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  มาดิมาดิมาดิกูบล็อกให้อะมาดิ ตะลัง
จักกี้จักกี้กูชิบหายแล้ว
ตะลัง
ชิบหายแล้วจักกี้มึงมาบอกกูมึงมาบอกกู <laughs> ชิบหายแล้ว โอ๊ยกูจะตายวันตายคืนจักกี้ ตายนี้กูโคตรกลัวเลยกูไม่อยากตายอ่ะ
แฟชั่นอากาศหนาวเลยเฮีย
กูกลัวเหมือนมันเป็นชีวิตกูเลยอ่ะ
โอ้ยมีอยู่กูมีอยู่กู
มันเอามึงใช่ไหม โอเคสวยสวยสวย นี่เครื่องนี้ชินเครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องนี้เครื่องข้างหน้านี่มึงมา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 
ไปแล้ว
เร็วๆมึงต้องรอดนะไม่รอดไม่รอดตายนี้กูเขินนะ
โอ้
<coughs> หลุดมาหลุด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 ดิ
ไม่ทันละ
เฮ้ยมันเอากูแน่เลย บอกกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันไปทางใช่ใช่มันไปทางพวกมึงอะไร
กูก็
ซิกที่อยู่ในมือคือซิกก็ธรรมดามันจะซิกคือซิกก็ติดยา
เอาเลย กูเอากูไอสัตว์
ตรงไม้ ก็ได้ไอ้
หนีไปกูจะล้มเลยไอ้ควายเอ้ย
ไปบล็อกให้ตลาดนี้ไปบล็อกให้ตลาดนี้
บอกไอ้กูดิ
รันไปไหนวะ
นี่ไงร้องจากไปดิ
มาแล้วตลาดกูมาแล้ว
มาบอกกู
บล็อกเพื่อนจนเซอร์ร้องเจี๊ยก
มาบอกกู
จนคิวร้องเจี๊ยก
ตามกูเลยตามกูเลยมันตามกูเลยชิบหายละบักชินบักชินบักชินมาบอกกูไม่ใช่บอกกูบอกมัน บักชิน
ไปแล้วไปแล้ว
นี่เรา
ควาย มาบล็อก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 ดิบล็อก
ไม่ตลาดไม่
ควายเอ้ย
ต่อไปก็กูนี่ไงต่อไปก็กูนี่แหละต่อไปก็กูนี่แหละ
โอ้ยกูตายตลอดเลยควายเอ้ย
ไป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 
ไปไป
โอ้ยมันยังจะเอาลีออนอยู่เว้ย
ไปไป ไปไปไป
มึงก็ออกประตูดิ
คิวรถคิวรถ
บักงัว ลีออน
เหี้ยแฟชั่นอากาศหนาว
อ่ะ มาซาชิโคจิโร่
กูลีออนก่อน กูจะดูมัน เห็นไหมมันก็เคยบล็อกไม้กูนี่แหละ
เฮ้ยเจอท่อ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 
เอาลงดิ
โอ้ยร่มท่อเมีย
เอาโอ้บักงัวมึงหัวประตูวันนี้ อะไรของมึง
โคตรโง่เลยเฮีย
โอ้ยแล้วมึงจูกวนหาพ่อเหมือนที่กูตบเกียนแตกเลยหน้ามึงอ่ะบักโง่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ย กูสายช่วยมึงปฏิเสธกูอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยมันไม่เห็นหรอกบักงัว โอ้ยมอ มอ มอ
เฮ้ยเขามองพ่อ ผม
ควาย อย่าหาว่าน้าสอน
อย่าหาว่าน้าสอนเลย
หาไปแล้ว
ถ้ามึงโง่ขนาดนี้กูอุตส่าห์ช่วยมึงมึงกลับปฏิเสธความช่วยเหลือของกูโดยการวิ่งไปมงฆาตกรอย่างนี้
ควายเอ้ย
พี่รับไม่ได้ไว้น้องเฮ้ยหลุดนะนี่โอ้
ไม่หลุดไม่หลุด
ไม่รู้หรอก
ควายเอ้ยกูเสียงดังไหมเนี่ย
ไม่มีที่ ไม่มีที่คนโง่อย่างมัน
อินไปหน่อยอินไปหน่อย
ไม่มีที่สำหรับคนโง่อย่างมัน
โง่เจ้านี่จูเนียร์เอ
ควายเอ้้ยงัวจริงๆมึงเนี่ย
ย มั่วเลยเล่นอย่างมั่วเลย
ไม่